สวัสดีครับ มื้อนี้มาสิไปจูดบั้งไฟแล้วครับ พวนทีมงาน หนึ่ง สอง สาม สามบั้ง เพิ่นว่าอัดแล้วจูดเลย บ่ไหวเพิ่นว่า ต้องลอง เห็นบ่ เฮ็ดหยังอาจารย์
ต่อครับ
เฮ็ดต่อ
ต่อ ต่อ ต่อ
นี่เด็ก ราคาเด้อาจารย์นิบ
ราคาครับ 20 50 60 ครับ
โอ้ เอาบั้งน้อยมาสู้ตัวนั้นอาจารย์เวียน
บั้งซื้อ
บั้งซื้อ โอ้ย มาคือดอกอาจารย์
ซื้อบ่ได้เด้
จะซื้อที่ไหนอยู่นี่
คูณสองเลยบั้งซื้อไหม
เออ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
สองขวด
สองขวด กันแค่สองขวด
เฮ็ดต่อ เฮ็ดอะไรไหม ให้เฮ็ดตรงไหม เอาเสียก เอาสาย เอาอันเสียกไหมนี่
ตรงแนว
ต่อ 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 อ๋อ ต้อง ต้อง
โอ้ วางสั่นเนี่ย
รออยู่เบิ่งครับ ตอนจุดครับ
เนี่ยขว้างบั้งไฟเลย
ถึงฐานแล้วเรียบร้อยครับ ฐานเก่าแล้ว วางเด้ออาจารย์ แต่ว่ามันสิถึงมันสินั่นเด้ ฐานเก่าเด้
บ่หักดอก ทุกปีเขาก็ยังขึ้นไปซ่อมหมู่เนาะ
โอ้ย เป็นบ้าบ่ เขาใส่ไม้ <laughs> เขาใส่ไม้แน่นั่น พอแล้ว เรียบพอแล้ว ธรรมดา
บ่ขึ้นสูงดอก
สิหัก
92 ว่าเป็นหยัง
รอชมตอนจุดเลยครับ เดี๋ยวมันจะยาว จับให้เพิ่นแน่ หน่อยๆ จับให้เพิ่นโลด
จับ จับ จับตัวบั้งครับ จับตัวบั้ง
เอาเลย
สาม สอง หนึ่ง ไป
พุ่น พุ่น เที่ยว เที่ยว พุ่น พุ่น มึงบ่ต้องมาอยู่ปรับพุ่น เที่ยว ปรับอุ้มไม้พุ่น พุ่น อุ้มไม้พุ่น
ต้องไปจังตะข้องพุ่นดิ
จุดเลย เสียเวลาย้อนบั้งน้อยๆ แหละ นั่น
ไป ไป ไป
โอ้ย
โอ้ จุดเอา
จุดเอา โอ้ย เสียเวลาชิปอีหลีเลยนี่
สาม สอง หนึ่ง ไป
บักสมปองหนีแม่สมปอง ออกมาพี่
นี่ดิ กำลังเข้า
ขันมันควันมุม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 ขึ้นเลยแม่ เอา เอา เอาไปดีไปขึ้น รีบไปขึ้น
ไปจุด ไปจุด เดี๋ยวไปจุดให้มันติดเถอะ
เอาออก เอาออก
สูตรจานเพียวใช้ไม่ได้แล้ว
เฮ็ดมือใส่ได้หลายตัว
มึงปรับพุ่น ปรับพุ่น พุ่น กล้องปรับพุ่น เฮ้ย ปรับไปไกลพุ่น มึงปรับไปไกลยังไง
ไกลแล้ว เห็นว่าไอ้โต้งนี่
เดี๋ยวกระดาษมาบัดนี้
แกอยู่ไหนวะ
กระดาษเนี่ย
ไปครับบังที่สองครับของอาจารย์ดิบครับ จากเส้นอาจารย์ดิบ
ครับผม
จากเส้นถามว่าจากเส้น
โอ้
30เส้น ถามหนึ่งตอบหนึ่งเว้ยโอ้หนุ่นวงตะละบาก มวนอรด
มานี่เฮ็ดจะนอนไว้ให้เราคันย่านก็เฮ็ดเงาๆตัว
เป็นไงดีเด้อให้มันหัวออกมาเนื้อๆออกมาเด้ออาจารย์ดิบ
ทำไมท้าก็พี่เลย
โอ้บ่มีมือตัวนี้ เฮ็ดบ่ผ่านก็เฮ็ด
มาได้ดีหางมาได้ดีเลยหาง
คันย่านก็เฮ็ดเงาๆจะนอนน่ะ
ไปแบบผู้ช็อตไปแม่เฮ้ยเอาสายไฟไปอาจารย์เพี้ยวบังมันใหญ่แล้วนั่นบังหน่อยๆนี่
นี่ล่ะฟังดีสิขึ้นดีก็มู่
ปุ่นอยู่ไหนแกงรถปุ่น
ปีนี้คือจัดแต่ว่าไปหาที่รถยุ่งข้องหมดไหม ไปทางนั้นไหม
ฮับเกมมายำผูกนอนรวด
ครับแม่น โอ้บ่ได้จุดงานนะครับ เอาอย่ามาใส่ อย่ามาใส่เขาเลยมึงขับอะไรเครื่องของเขามึงตายเลยเด้อ เบิ่งให้ดีสายใดเป็นสายใด
ดีแต่ว่าผมโอ้มันหน่อยนะ
โอ้ยบางนี่หางขาดซะหน่อย
อย่าว่าหางขาดอย่าว่าอย่าไปว่า
ดอกกระบัน
เออหายางคือไปใส่ไหม
ขาดที่ดีเลยนี่
ขันยางคือต้องเอาไปใส่ไหมอาจารย์มันจะมาทวงนั่นทวงนี่นะว่ะ
ย่านสู่ห้องเที่ยว
สูงเที่ยวอะไร
ถือว่าไว้ถือว่าไว้กันดี
เที่ยวอีสิ30ปีอยู่ได้ป่ะนี่มึง
เออ บางนี่มาจับน้ำดอกนี่บางนี่ อยู่เพิ่นมาได้
ไปเขาเห็นว่าฟานน่ะนะ
ผีว่าผีที่ว่าผีไม่ว่าผี
ของกูมึงอัดไป
มันนี่ก็ต่ำเยอะ
โอ้ย
ต้องไอ้ก่อนเดี๋ยวท่านเดี๋ยว
ว่าเออเดียว เอ็ดมือเล่นไม่ได้ตามมือเล่นไม่ได้
แต่มันอันนี้
เดี๋ยวไปเดี๋ยว มาเดี๋ยวเพิ่นไปก่อน เอา ไปเวลาพร้อม มือกลองพร้อมบ่ เดี๋ยว มีไขควงไหมพี่ดามีไขควงไหม
ไม่มีแต่ประแจอยู่ในรถ
โอ้ย39เคยมาอยู่นี่
ได้คุยเลย
อาจารย์พี่เอา
ได้หลายแล้วเนาะ
ถ้าออกจากหน่อย
มากินหัวทัน
ไปให้อาจารย์ด้วยกล่องมันกินผุน พอไปเดี๋ยว ง่วงมันจะมาก้อนหน่อยไหม มาไปง่วงมีคนง่วงมาไป โอ้ยถ่ายดูนี่แหละ
เดี๋ยวเลย
เอาเร็วๆเดี๋ยว โอ้ ไป
เอาละมาที่นี่
เอาละเว้ยมือจับเวลาพร้อม
จับเวลาฝ่ามือกล้องพร้อม
นับเร็วจ่าเพียว
ไปฝั่งเที่ยวเที่ยว
เฮ้ยจะเฝ้าเนี่ย
เดี๋ยวเปล่าหัวบ้านไม่ดีไปก่อน
ไปบ้านก่อน
เดี๋ยวให้เพิ่ม
ไปจุดได้สั่น
เอาเดี๋ยวเลย จุด จุดเลย 3 2 1ไป
เข้าบ้านนี่
ไปแล้วอาจารย์ดิม ว่าน่ะ
โอ้ เขาว่าได้ครับ โอ้
ไปแล้ว
เบา หยุด
อ้าว หัวยาตวงมานี่ โอ้ เขาข้อดิบ
เฮ้ย เสียละ
หางหลุดแล้ว
หลุดแล้วเหรอ
รู้ป่ะ
หางหลุด หางหลุดแล้ว
เบียดเอาขึ้นฐานนะเบียด
เห็นปะ
หางก็บังไปคนละทางแล้ว
เออ เอาจับเบิ่งให้เพิ่น เอา
เล่า เล่าอ่ะ
นี่เล่านี่
เอ้า มองเห็นแล้ว มองไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
บ่เห็นว่ะ
เล่านี่ นี่ เล่า เล่า เล่าดูนี่
พี่ใส่
พี่ใส่เจ้าก็พากแน่
พี่ใส่อาจารย์ ซี่ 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 มึง
เออ
มันเป็นปีมาข้างหลังบ่ ข้างหลังบ่
นี่ นี่ อยู่ซื่อหน้ากล้องไปเลยนี่
ไม่
อ่ะ มันจะตกทางหัวเหรอ
เรื่องอัน
หางข้างไหนหาง
หางปิวไอ้พุ่น
หางไปขวาบ่
นี่ นี่ ใช่
ใช่
ตกไป ตกไป
นี่บังก็ซื้อ บังก็ซื้อนี่เลยนี่
โอ้ นี่ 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 นี่
โอ้ย นี่ โอ้ย ก็บอกว่าเนาะ บังมันเนาะ
บ้องจับ บ้องจับ
โอ้ย จ่ายมันเนี่ย
เห็นบ่
เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่ ตาเป้าเห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ เออ
มันก็เบาแล้ว
หางมันออกไปพุ่นแล้ว
เพิ่นเอาตัวบ้าน ตัวบ้าน ตัวบ้านกูเดียว
มันจะหลวดนี่
ออกลอง ออกลองเลยนี่
เห็น
นี่ หางออกไปพุ่นแล้ว
ใส่ ใส่ โอ้ นั่น
โอ้ โน่นน่ะ อยู่เนี่ย
นี่ นี่ นี่ครับ นี่ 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 เห็นอยู่นี่ โอ้ย นี่ถือว่ากุ้งก็นี่
แม่น หางขาดแล้ว หางขาดถึงจะพุ่นเลยไหม ลุกบึมเลย
มีแต่เหล้าเลยนี่ โอ้ย
เสือซาขึ้นสูงอย่างดีไหม หางขาด มันหักขนาดนี้ หักว่ะ
ไหมเลย
เป๊ะ
ไหมเลย
เวลา
ไปลุกบึมเลย
96
96 บ่นับเด้อนี่ บ่นับเด้อนี่ หางขาดบ่นับ จับให้ ให้เด้อ อ๋อ อาจารย์อ้อย บั้งต่อไปครับของอาจารย์อ้อยครับ
มันใหม่เนาะ ไฟแห้งลุก
เซียนอ้อยครับ มันมาบังนี่นะ
หักจ้ำ โอ้ ได้ปลา
โต
ได้แล้ว 20
ไปไปไป บั้งที่สองครับของเซียนอ้อยครับ นำเลย เพิ่นบอกแล้ว ทางเวลาเพิ่นบอกแล้ว กองด้วยการเพิ่นบอกแล้ว เอา ต่อไปอาจารย์
3 2 1 ไป
ไปแล้ว ไปแล้ว เสนอ เสนอไปอีกแล้ว
เดินวนเตี้ยว
ออกอีกแล้ว ออก เฮ้ย
หางขาดด้วยนี่
หางขาด ขาด ขาดด้วยกัน
โอ้ ยังพี่อาจารย์เหรอ โอ้ อะไรอาจารย์อ้อย นั่นน่ะ ลงมาแล้วน่ะ นั่น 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 หางวะนี่ หางวะนี่
หางไงแล้ว
หางวะนี่
อันเหลี่ยมๆ นี่เล่าเลย
เล่านี่แม่นี่แม่
หางอยู่ควนพุ่น ไอ้เล่านี่สุด
เอ้า
หางวะนี่
มันขาดใส่กันนี่
มันขาด ขาดเครื่องนี่
ขาดเครื่องวะนี่ นี่ ตัวใกล้ๆ นี่ อาจารย์อ้อย นี่ตัวหนาวนี่
ตกแล้วเนี่ย
นี่ นี่ ป๊อก นี่ แบบว่าอาจารย์
โอ้ย หางขาดมัน
เล่าอีก ที่ใส่เล่าใส่ เอ้า เล่าข้างไหน
เล่าว่าอยู่ควนบ่
สองเรื่อง
โอ้ นั่น นั่น นั่น
แสดงว่าบั้งนั่นกับพัน
นั่น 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 นี่ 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 ลงมา นี่ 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 ใกล้ๆ ใกล้ๆ นี่ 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 อาจารย์ นี่ อาจารย์ นี่
สองเส้นนึง
โอ้ย มาดีๆ เนี่ย มันขี่ได้อะไร
แสดงว่าบั้งนั่น แสดงว่าพันเด้นั่น
ขาดกุ้งไอ้ตัวนี้หักเลย มันหมุนเนาะ
มัน นี่มันหมุนออกไปเลยเหรอ
อ๋อ ตอนไฟยังแดง
มาแล้ว มาแล้ว ตรงมาแล้ว บั้งไฟไข่ๆ เดี๋ยวกินด้วยกันเด้
บั้งนั่นได้ดอก
จุน
หัวแตกหลายยังกินอยู่
โอ้ มันอะไรซื้อ มันบ่ได้หัว
มันเป็นจุด
เป็นจุดแนว โอ้ หนวดกุ้งมันขาด
มันขาด มันมัดบ่ดี มันหมุน
ไป ฝากกันนะ อาจารย์เพียว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเลยครับ บั้งใด
มา มาแล้ว
มาเดี๋ยวมันเพียว
ครับ